สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกับเสมอจันทร์คือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ ตื่นเช้าตอนนี้ก็สดชื่นแจ่มใสเสมอจันทร์ก็ตื่นมา ตีห้าแล้วก็อาบน้ำสดชื่นแจ่มใส แต่งตัวสวยงาม
แจ่มใส คนสวย
<laughs> ขอบคุณจ้า
คนสวยก็ทำอะไรเขาก็สวย
ที่นี่ก็เดินชมหมู่บ้านรอบๆ แล้วก็มาเจอดอกไม้สวยงามจ้า ดอกนี้ก็บ่ฮู้ว่าชื่อดอกอิหยังดอกจ้า
ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรเรียกพวงทองไปเลยค่ะ
ดอกพวงทองพวงส้มเด้อจ้า
จ้า เออดอกพวงส้มก็ได้
อันนี้ก็สวยงาม
พวงทองก็ได้ พวงส้มก็ได้ ดอกสีส้มก็เรียกพวงส้มไป
จ้า ท่านเขียวเพิ่นมีอ่ารสนิยมสูงสุดเพราะว่าเพิ่นชอบปลูกดอกไม้ที่
<laughs> ชอบดอกไม้
นำมาให้ชาวบ้านแถวนี้ได้เบิ่งว่าเป็นดอกไม้ที่แปลกเพราะว่าเป็นเป็นพวกพวงที่ไหลออกมา
อ่า มันบ่มีดอกแถวนี่เพราะว่ามันเอามาแต่ภาคเหนือ
แถวนี้ จ้ามาจากภาคเหนือก็สวยงามเสมอจันเห็นเสมอจันก็ปลื้มใจ
อ่า ดอกปีละครั้ง
พระสงฆ์องค์พระเจ้าเดินมาบิณฑบาตกับปลื้มใจได้เห็นสิ่งอ่าสดชื่นทางสายตา
<laughs> พระเจ้ามาบิณฑบาต
จ้าหลายๆคนก็
เอาดอกไม้มันมีความเนาะผู้ใดเห็นก็สดชื่นเนาะภาพ
ประทับใจ จ้าคนเห็นก็
แม่น
มีรอยยิ้มดอกไม้ต้นนี้ก็คือว่ากับเสมอจันนี่ก็
เออ
มีความงามคล้ายๆกันจ้า
เมื่อไหร่อยากได้สีเหลืองมาปลูกแม้ขาดสีเหลืองอยากได้มาปลูกอยู่
<laughs> แต่ จ้าดอกไม้ต้นนี้ก็โอ้ยขันว่าเป็นเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนี่
ถ้าบ่มีน้ำเนาะแถวนี้บ่มีน้ำเด้เนี่ย
จ้าแต่เป็นเดือนที่แล้วนี่คือสิงามบางอย่างหลาย
ใช่อันนี้มันเหี่ยวแล้วนี่
อันนี้เหี่ยวแน่เนาะ
ใช่เหี่ยวแน่คันมาไม่ไม่หนูจะสวยงาม
จ้า ใหม่ๆน่ะงามขนาดเลยโอ้ยงาม
เออเหมือนพวงมาลัยเลยเนี่ย
งามเหมือนพวงมาลัยจ้าเบิ่งแบบภาพเต็มเต็ม
เออ
exclusive เลยเด้อจ้า ภาพเต็มเต็มเลยเด้อจ้าใกล้ๆกันเลยนี่ ดอกไม้นี่สวยงาม Amazing อลังการเป็นความงามของธรรมชาติ ของขวัญจากธรรมชาติ เขา Amazing เลยจ้าเพราะว่าชาวบ้านหรือว่าประชาชนคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆนำมาปลูกเพื่อเป็นสร้างรอยยิ้มให้กับอ่า
ชอบดอกไม้ที่สุดจริง
สรรสร้างแก่โลกใบนี้
บ้าน
เพราะว่าท่านเขียวก็ มีแรงบันดาลใจเบิ่งว่าเพิ่นเอามาให้ อ่าชาวบ้านได้งามเนาะเขียวเนาะ
จ้า
สวยงามสีส้มกับเมื่อเดือนที่แล้วนี่
สวยงามสีส้ม
ติดสุดๆยอดเลยจ้า
สวยหายากนะ
หายากดอกไม้แบบนี้จ้า
เออ มันไม่มีที่ไหนมีเลยเนี่ย
จ้าพวง พวงส้มพวงทองพวงระยาเนาะ
เป็นพวงแน่สัมภาษณ์เบื้องไหนสัมภาษณ์สัมภาษณ์แน่เบื้องไหน
จ้า งามเนาะ
เออสวยมากเลย
โอ้ยสวยงามจริงๆ
เออ
จ้าแล้วก็เข้าไปเบิ่งงามๆเลยจ้า เข้าไปเบิ่งใกล้ๆดอกเลยจ้า
<laughs>
เนี่ยจ้าดอกสวยงามอีหลีจ้า ระยิบระยับข่อยเบาไปตรงๆวิบวิบวับวับ งามหลายจ้า ดอกไม้โอ้ยสวยงามเป็นความงามของขวัญทางธรรมชาติ วิบวิบวับวับงามงามหลายๆเลยจ้า ความงามของธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นเส้นทางของหมู่บ้านความเจริญ กลับมาที่ดอกไม้ <laughs> เนี่ยงามจริงๆจ้า เนี่ยจ้า บ้านใดเปิดไฟวิบวิบแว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 บ <laughs> จ้า งามงามจ้า ความงามของดอกไม้ ของขวัญจากธรรมชาติ มวลมวลบ้านเมืองเฮาสงบสุขแล้วก็มีการดูแลเอาใจใส่ปลูกดอกไม้ให้สวยงามของขวัญที่ได้มา จากธรรมชาติ <laughs> จ้าเจอกันคลิปหน้าได้จ้า สวยๆงามๆสดชื่นแจ่มใสกับดอกไม้พวงระยาย้อย แวบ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 เติมแวบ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  <laughs> ก็ม่วนหลายได้จ้าสร้างสรรค์กันไปเป็นการ สิ่งแวดล้อมที่ดีงามแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในชุมชนก็มีรอยยิ้มดอกไม้ก็เป็นการประกอบ การใช้ชีวิตประจำวันเจอกันในคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีจ้า